นิทานเรื่อง ตานีน้อย ตอนที่สี่ ตอน ช่วยด้วยน้ำท่วมดงตานี
พายุเริ่มเข้าแล้ว ฝนตกลมแรงมาสองวันสองคืนแล้ว ดงตานีของเราน้ำจะท่วม ต้องไปหาน้ำโมให้ช่วยซะหน่อยละ น้ำโม น้ำโมตื่นตื่นโอ้เรียกตั้งนานไม่ยอมตื่นสักที หลับกุตุจริงๆเลย เสียงเรียกไปบ่นไปอย่างเงี้ย นอกจากยายฉันแล้ว ก็จะมีแค่ยายตานีน้อยเท่านั้นแหละ ลุกก็ได้ เอ๊ะบิดเอาตัวขี้เกียจออกกัน ไหนเธอบอกว่าจะมา ฉันรอเธอตั้งนาน ดูสิ รอไม่ไหวฉันก็หลับแล้ว แล้วเธอจะมาว่าฉันนอนหลับอุตุได้ยังไง เดี๋ยวงอนเลย <laughs> นะโม เธอดูข่าวพยากรณ์อากาศมั่งหรือเปล่า ตอนนี้น้ำท่วมทางภาคเหนือแล้วนะ น้ำกำลังจะลงมาที่เรา พายุกระท้อนมันเข้าแล้ว ฉันมารบกวนให้เธอไปช่วยหน่อย ดงกล้วยตานีของฉันน่ะน้ำมันกำลังจะท่วม ฉันจะไม่มีที่อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเลยนะฝนจะซา เธอไปช่วยฉันหน่อยนะ อีกสามวันน้ำจะท่วมใหญ่แล้ว เธอก็เตรียมตัวด้วยแล้วกัน เช้าแล้วเขาฝนกำลังจะมา ต้องรีบไปที่ดงกล้วยตานีก่อน เดี๋ยวตานีน้อยไม่มีที่อยู่ ไปขุดมาสักต้นหนึ่งก็พอแล้วล่ะ ตายแล้ว เดินมาถึงดงกล้วย ลืมพั่วที่จะมาขุด แล้วจะขุดยังไงเราอ่ะ <laughs> ฉันกะแล้วว่าเธอจะต้องลืมนู่นลืมนี่ เร็วเข้านะโม ตอนนี้ฝนเริ่มพรำแล้ว เดี๋ยวเธอจะเปียก ฉันน่ะขุดเตรียมไว้ให้เธอแล้วนะ นี่ไงต้นหนึ่งเธอเอาไปปลูกไว้ก่อน แต่พอตอนน้ำลดแล้วอ่ะ เธอมาปลูกในดงนี้ใหม่นะ ฉันจะได้มีที่อยู่ เร็วเข้านะโม กลับบ้านได้แล้ว ปลูกเสร็จแล้ว แป๊บเดียวเอง ตานีน้อยมาเห็นเข้าคงดีใจ วางไว้ตรงนี้แหละ หลังบ้านน่ะ โอ้โหนะโม เธอใส่ในกระถางปลูกอย่างดีเลย ขอบใจนะ เออ คือว่า ช่วงนี้ฉันมาขอพักที่นี่ก่อนได้ไหมอะ ช่วงน้ำท่วมน่ะ ได้สิ แต่อย่าให้ยายฉันเห็นนะ เดี๋ยวเธอจะเต็มไปด้วยแป้งน่ะ <laughs> <laughs> ฉันขอเตือน ว่าแต่เธอพายเรือเป็นหรือเปล่า ฉันพายเรือเป็นนะ ฉันจะสอนให้ บ้านฉันมีเรือตั้งสองลำนะ เป็นเรือสำปั้น น้ำตอนนี้มันก็ท่วมมาถึงชั้นล่างแหละ พวกเราพายเรือกันทั้งวันเลย สนุกดีนะ ช่วงนี้ไปไหนก็ต้องพายเรือสนุกดีจังเลย เจ้าตอบจะกระโดดลงไปในน้ำนะ ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า <laughs>
น้าหมูพายเรือตามยายมาดีๆนะลูก เดี๋ยวยายจะไปซื้อกับข้าวตรงนั้นซะหน่อย น้ำลดแล้วค่อยว่ากัน ต้องล้างบ้านกันยกใหญ่เลย ไปไหนก็ต้องใช้เรือ โชคดีหน่อย ที่บ้านเรามีเรือ เดี๋ยวจะพายเรือไปที่บ้านเพื่อนๆฉันสิ ดูสิเขาจะเอาอะไรกันหรือเปล่า หรือจะมาด้วยก็ได้ ช่วงนี้ก็ต้องช่วยช่วยกันไปก่อน
เจ้าตูบอย่าส่งเสียงดังนะ เดี๋ยวยายได้ยินรู้เข้า ตายแน่เลย ยายหลับอยู่รู้ไหม เนี่ยแอบมาพายเรือเล่น ตานีน้อย พายมาเร็วๆเข้า ตามมา ก็ฉันกำลังพายตามเธออยู่นี่ไง แต่ทำไมพายมันสั้นจังเลย งงนะ ปกติพายมันยาวๆไม่ใช่หรอ ตานีน้อย เธอไปเอาพายทำขนมมาทำไม นั่นมันเป็นพายอันเล็กไว้ทำขนม เธอหยิบพายผิดมานะ <laughs> อ้าวเหรอ เห็นมันเหน็บอยู่ที่หลังคาบ้านสองอัน นี่ฉันหยิบผิดมาเหรอเนี่ย <laughs> อายเลย นะโม เราขึ้นบ้านกันเถอะ ยุงมันชุม เดี๋ยวเธอโดนยุงกัด เดี๋ยวจะไม่สบายนะ ขึ้นมานั่งข้างบนแล้วค่อยยังชั่วหน่อย ยุงน้อยลงมาหน่อย อันตรายมากเลยนะยุงน่ะ นะโม จำได้ไหม ครั้งที่แล้วยายเธอแอบมองเธออยู่ ยายก็ได้เลขเด็ดไปด้วยล่ะ <laughs> ก็ฉันเคยบอกแล้วไง ว่ายายฉันถ้าได้ยินอะไรหรือเห็นอะไร ก็สามารถแปลงเป็นตัวเลขได้หมดแหละ มันเป็นพรสวรรค์พิเศษน่ะ ต้นตานีของเธอน่ะ ระวังไว้ให้ดีเถอะ <laughs> น้ำโม เธอพูดซะฉันเห็นภาพเลย ฉันน่ะนะ เริ่มกลัวยายเธอแล้วแหละ ยายเธอมีพรสวรรค์ คิดเลขเก่งจังเลยนะ แล้วก็คิดถูกซะด้วยสิ ใช่แล้วแหละ แม่ฉันก็คิดเลขเก่งเหมือนกับยายนี่แหละ สงสัยมันจะส่งมาทาง ดี เอ็น เอ ยกเว้นฉันน่ะ ฉันยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่เลย ว่าวิชาคณิตศาสตร์ฉันจะสอบผ่านหรือเปล่าเนี่ย ศูนย์มาสองปีแล้ว ต้องซ่อมตลอดเลย
เอ๊ะน้าโมหลานของฉัน มันคุยอยู่กับใครนะหัวเราะคิกคักคิกคัก จะว่าคุยอยู่กับแม่ซื้อก็ไม่น่าจะใช่ มันโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว มันคุยอยู่กับใครวะ นะโม จานยังไม่ล้างเลย ไปล้างจานเดี๋ยวนี้นะ
ครับยาย จะไปล้างเดี๋ยวนี้เลย ปิดเทอมอยู่บ้านก็ต้องมีหน้าที่ หน้าที่ของเราก็คือล้างจาน แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อ้ายเสร็จสักที ตานีน้อยเธออยู่ที่ไหน ฉันเพิ่งล้างจานเสร็จก็มืดพอดีเลย ฉันอยู่ในต้นกล้วย ฉันแอบยายเธออยู่ เดี๋ยวยายเธอมองเห็นฉัน ว่าแล้วนึกว่าหายไปไหน อีกแป๊บหนึ่งฉันจะไปนอนแล้วนะ มันจะเริ่มดึกแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะ เธอก็นอนอยู่ในต้นกล้วยนั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน พรุ่งนี้ฉันมีโปรแกรมที่จะไปตกปลา เธอก็ตามมานะ ตอนนี้ฉันไปนอนแล้ว อ้อลืมถามไป ต้นกล้วยที่เธอนอนนั่นน่ะ นอนหลับสบายดีไหม นะโม พรุ่งนี้เธอจะพายเรือไปตกปลาเหรอ ฉันตามเธอไปด้วยแน่เลย ฉันอยากไป แต่ที่แน่ๆ ต้นกล้วยที่เธอเอามาปลูกให้ฉันเนี่ย ฉันนอนหลับสบายดี แต่เธอรู้ไหม เธอลืมรดน้ำน่ะ ดินเริ่มแห้งแล้วนะ ต้นไม้ก็เริ่มจะเหี่ยวเหี่ยว <laughs> ฉันลืมไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันรดน้ำให้นะ แต่คืนนี้ราตรีสวัสดิ์